สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง White Bear CH นะครับผมอยู่เกม eFootball สองพันยี่สิบหก นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นแผนน้ำมูเหมือนเดิมนะผมเป็น long ball counter กับสไตล์เอาไวนะครับผม แปดสิบแปด นะครับไม่มีลิงก์นะครับผม line up นักเตะก็จะประมาณนี้นะครับผมมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผมฟอร์ม A กับ Epic รวมกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นแผนน้ำมูจะเป็นไงต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปจับคู่กันเลย จับคู่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอสักครู่นะครับผมรอโหลดก่อน โอเคครับ เจอกับแมนยูนะครับผม ก็จะเล่นแผนเดิมนะฮะ น้ำมูร่างนี้เป็นร่างเก่านะครับตอนคุมเฟเนบาเช่นะครับผมซื้อห้าร้อยทองนะครับ แผนเขาก็เป็นหน้าคู่แล้วก็ เอส เอส ตรงกลางหนึ่งคนนะครับอันนี้ก็คือแผนยอดฮิตของ คนที่ชอบเล่นหน้าคู่ หน้าตอนนี้นะผมจะเป็นแผนแนวนี้ซะส่วนใหญ่แบบฮิตเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูความฟิตนักเตะก่อนนะครับว่าจะเอาใครลงดี เอ่อเอาเป็นกูตี กับเปดี้นะผม เล่นมา อยู่คู่กับเปียโรนะครับผมเปียโรห้อยกลางไปแล้วก็อาดากูแลจับคู่กับฟอเรนเวสนะครับผมแล้วกองหน้าก็เป็นไมเคิลโอเว่นนะครับ โอเคกูตีก็ยืนฝั่งขวานะผมเปดี้ยืนฝั่งซ้ายนะผมส่วนเปียโรก็ยืนกลางนะผมคอยโยนคอยจ่ายบอลนะครับ ส่วนอีกสองคนก็คอยแทงคอยดักบอลนะเป็นสไตล์ box to box นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้จะออกเป็นยังไงนะครับน้ำมูร่างนี้ไม่มีลิงก์นะครับผม เพราะว่ามันเป็นร่างเก่าก่อนที่จะมาเป็นโค้ดลิงก์นะครับ เป็นตอนอยู่เฟเนบาเช่ผมซื้อห้าร้อยทองรู้สึกว่าตอนนั้นซื้อแค่โค้ดนะครับตอนนั้นยังไม่มีแถมนักเตะเลย พอมาช่วงหลังที่ว่ามีลิงก์จะเป็นแถมนักเตะอีกสองคนนะครับอันนี้ก็เลยจะเป็นแบบแค่สไตล์ long ball counter กับอาวานะผมสองอย่างแปดสิบแปดนะครับผม แปดสิบแปดทั้งสองสไตล์เลย แต่ว่าผมตั้งเป็น long ball counter นะครับโอเค ร่างนี้ก็ดีนะผมแล้วแต่คนชอบนะฮะเพราะว่าผมไม่มีคาเปียโลนะครับบอลโยนก็มีแค่น้ำมูนะครับที่ว่า พอจะเล่นได้นะครับผมแก้ไขไปก่อนได้โอเคครับผมเราฝ่ายคิดเริ่มเล่นก่อนไมเคิลโอเว่นฟลอเรนเวสเปียโร โรเบโตคาร์ลอส รอจังหวะผมโยนมาที่ ไมเคิลโอเว่นแต่ไม่ถึงนะครับผม กาก้า เปดี้ดักได้ โอ้จ่าติดฟังรายการผมเลียวเนลเมสซี่ กาก้า กาก้า double touch นะผม มาที่เปดี้เหมือนกันแต่ว่าอู้ยิงก่อนเลยนะผมแต่ว่ายังปัดไม่ได้นะครับผม เกือบไปแล้วนะครับ ลูกเตะมุมนะครับผมเลียวเนลเมสซี่ เขาจะเล่นลูกสูตรหรือเปล่า เตะ คิดนานด้วยนะครับ ยังไงครับ เมสซี่ โยลูกนี้มาอู้เดี๋ยวหม่งเสาแรกนะผมยังเซฟไม่ได้นะครับเกือบไปแล้ว แหมเล่นลูกสูตรนะครับอ้าวแต่นี่ลูกสองเล่นเร็วนะผม อ้าวแล้วยังดักไว้ได้ผมอาดากูแล อาดากูแลเร่ง speed อาดากูแลไมเคิลโอเว่นวิ่งนำทางแทงลูกนี้อู้แล้วหลุดเดียวๆอย่างนี้ครับผมไมเคิลโอเว่นแตะหนึ่งทีแล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมขึ้นนำไวนะครับน้ำมูบอกส่งได้สวยนะครับ แหมจังหวะส้มหล่นนะครับผมลูกเตะมุมนี่ก็เป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะครับเพราะว่า จะเราหรือฝั่งเขาถ้าเตะพลาดนิดหน่อยแล้วถ้าเราได้สวนแบบเมื่อกี้ถ้าแทงหลุดนี่คือจบเลยนะครับ อ้าวแล้วเขาสวนมากๆนะผม เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้หลอกแต่ว่าเนสต้ายังดักไว้ได้มาที่กูตี้ เอายังเก็บบอลนะผมเปดี้เมสซี่เมสซี่ยิงลูกนี้อูออกไปนะครับแหนนึกว่าตรงซะแล้ว วิถีบอลมันเหมือนจะเข้านะครับแต่ว่าออกไปก่อน โอเคครับเรานำก่อนหนึ่งศูนย์นะผมเราวางใจได้อยู่ เปิดยาวไป ยังเก็บบอลได้ผมเปียโรโรเบโตคาร์ลอส แทงให้เปดี้วิ่งทำทางแต่ว่าออกไปก่อนนะผม ทิมเบอร์ทำออกนะครับ มาที่เปียโร คืนกลับหลังไปก่อนครับผมเนสตา กูติโอแล้วจ่ายเสียนะผมเชฟเชนโก้หลุดมาเลยครับลูกนี้เชฟเชนโก้ลากเดียวๆผมต้องกดประตูลากมาก่อนโอเคครับ ยังรับบอลไม่ได้นะผมอีเก้คาสยาสถ้าเมื่อกี้ผมไม่กดออกมาน่าจะตรงนะครับ เขาก็ตัดสินใจช้าไปหนึ่งครับอ๋อแต่ทิมเบอร์ดักไว้ได้ครับผมแทงยาวลูกเมื่อกี้ แหมแทงสวยนะครับแต่ว่าไม่หลุดนะครับผม บอลยังคูคิกอยู่นะครับ ยังเก็บบอลไม่ได้ ไมเคิลโอเว่นกูตี้ไมเคิลโอเว่นอีกทีไมเคิลโอเว่นจะให้แต่ว่าไม่ได้นะครับผมติดกองหลังนะครับเปดี้เมสซี่เปดี้เมสซี่ มาที่เปดี้ทีครับชิงวันทูกัน ไหลมาที่ ซีแวต เปิดมาลูกนี้มงเลยว่ายังเคลียร์ไม่ได้กาก้าเคลียร์แต่ว่ายัง ติดบล็อกนะครับผม อ่าแล้วเขายังขึ้นมาที่กาก้าอีกที เปดี้จะตักแต่ว่าติดนะผมต้องเคลียร์ทิ้งมาก่อนนะครับ ลูดิเกอร์ มาที่แฟรงค์ไลการ์ด แฟรงค์ไลการ์ดไหลมาที่ทิมเบอร์ทิมเบอร์จะเปิดไหมเปิดมาที่ ยังติดอยู่ครับต้องเคลียร์ไปก่อน เอามาที่ซีแวกที่ เปิดมาโอ้โดนหม่งมาแล้วผมเต็มเต็มหัวนะครับผมเชฟเชนโก้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะผมเชฟเชนโก้ ไม่เป็นไรครับ เสมออยู่ อ้าวแล้วจ่ายติดแฟงไรการนะครับ แฟงไรการ ลูดิเกอร์ อ้าวแล้วจ่ายผิดมาผมมาที่เปดี้ โอ้เปดี้แทงยาวจะติดเวียดนะครับ เอาให้เปดี้อีกที่เปดี้ตากลูกนี้มาไม่ถึงโอเว่นนะผมโดนปัดไปก่อน โอ้ยโอ้ยแล้วก็ตกครับโอ้กระตุกกระตุก เวส คาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสลากยาวมาแต่ว่าดึงจังหวะครับผมยังไม่เปิด ดีดมาลูกนี้ถึงอาดากูแลแต่ว่าหม่งไม่เต็มหัวนะครับผม โอลิเวอร์คันเซฟไว้ได้นะครับ แหมแล้วเหมือนจะหมดครึ่งแรกก่อนนะครับ เขาดึงเวลาไว้หมดครึ่งแรกไว้ก่อนนะครับ อ้าวจานยังไม่เป่านะครับโอเคเป่าแล้วจบไปที่ครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะผมยังเสมอกันอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูครึ่งหลังกันต่อว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เริ่มมาที่ครึ่งหลังกันต่อนะครับผม กาก้า จะให้เมสซี่ตรงนี้แต่ว่าติดนะครับ ยังได้อยู่เปดี้ โอเว่นแทงยาวมาที่กูตีกูตีให้อาดากูแลยิงยัดเสาแรกแต่ว่าติดเซฟนะครับผมเอ้ยติดเสาแล้วผมขอไปฟอร์เรนไปยังเก็บได้ยิงหลอดม่วงลูกนี้เรียบร้อยครับผมสองประตูต่อหนึ่งนะครับ แหมจบที่ลูกแรกไม่ได้ผมอาดากูแลยัดเสาแรกแต่ว่าติดเสานะครับผมบอลกระเจาะมาไหลมาที่ฟอร์เรนเวแล้วกดหลอดม่วงไปเลยนะครับผมลูกนี้ตรงๆเลยนะครับ ดีนะครับเมื่อกี้กดเกือบเต็มหลอดแต่ว่าบอลมันไม่โด่งนะครับมันไปเรียบๆก็เลย ตรงตะข่ายนะครับเพราะบอลมันเรียบพื้นไปด้วยความเร็ว กาก้า เลีโอเนลเมสซี่ เขาเปิดไหลยาวมายังไงเอายังดักไว้ได้ผมฮาดากูแล กูตียังได้อยู่ ไมเคิลโอเว่น เปียโลแล้วโยนลูกนี้นะครับเปดี้หลุดมาเดียวๆเปดี้ตักคืนมาให้ โอ้แต่ยิงออกนะผมอาดากูแล โล่งๆนะครับเมื่อกี้เออไม่ใช่ครับขออภัยไมเคิลโอเว่นนะครับผม เมื่อกี้ผมก็รีบด้วยนะครับนึกว่าโอลิเวอร์คาร์เขาจะวิ่งออกมานะผมก็เลยโยนให้ โอเว่นเลยนะครับแต่ว่ายิงไม่ตรงนะครับโอเว่นโอ้โหจะแตะหลบแต่ว่าโดนดักไว้ได้นะครับ ยังได้อยู่ เมสซี่ เมสซี่พลิกนะครับ มาที่ทิมเบอร์ ทิมเบอร์ให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไงครับเอ็มบัปเป้จะลากตัดเข้ามาแต่ว่าโดนดักไว้ได้ผมมาดินี่เอ้าแต่ติดเปดี้นะครับ เปดี้เปดี้จะจ่ายแต่ว่าติดนะผม กูตี้ยังได้อยู่ครับฟอเรนเวส อาดากูแลอาดากูแลให้ไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นแตะหลบแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมสามประตูต่อหนึ่งนะครับ อาดากูแลแอสซิสต์อีกแล้วนะผมให้ไมเคิลโอเว่น เขาลากออกมาแต่ว่าเราหลบได้อีกแล้วนะครับผม เป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้นาทีที่หกสิบห้านะผมโมเมนตัมมาทางฝั่งเราแล้ว ขอลากริมเส้นมามาที่เชฟเชนโก เชฟเชนโกยังไงเชฟเชนโกเชฟเชนโกจะตัดเข้ามาแต่ว่าติดนะครับ ไมเคิลโอเว่นโยนมาให้เปดี้ เปดี้โยนมาให้ฟอเรนเวสนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ถึงนะครับผมแฟงแรกกาดักไว้ได้ครับผม ทิมเบอร์โยนเปลี่ยนแกนครับแต่เรายังดักไว้ได้กูตี้อ้าวจ่ายติดนะครับ เชฟเชนโกอ้าวติดเนสตานะครับ เวียดยังได้อยู่ครับ ไมเคิลโอเว่นจะพลิกแต่ว่าไม่ผ่านนะครับ โอเคครับมารินี่ยังดักไว้ได้นะครับผม เปดี้ เวียด โอเว่นไมเคิลโอเว่นไม่ผ่านอีกแล้วผมติดลูดิเกอร์นะครับ แหมโอเว่นพลิกไม่ผ่านเลยนะครับ อ้าวเปียโรยังดักบอลไม่ได้ อาดากูแลมาที่เปียโรเปียโรขอลองซองหน่อยแหมยิงไม่ตรงกรอบนะครับ น่าเสียดาย โอเคครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวนะครับนาทีที่เจ็ดสิบเก้าแล้วนักเตะเริ่มล้านะผมต้องเปลี่ยนด่วน เดี๋ยวขอดูนะครับผมเอาเป็นลุกกุลิตนะครับเล่นคู่กับ โยฮันคลับนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นเอโต้นะครับส่วน D ผมจะเปลี่ยนจาก ซี เอ็ม เอฟ เป็น ดี เอ็ม เอฟ สามคนเลยนะผมยืนเป็นซิกิโอบุสเกตกับ ชาบี้เฮนันเดสนะครับผมคู่กับเปียโรนะครับ โอเค ผมจะเน้นรับซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ให้ เอ เอฟ สองตัวเป็นตัวบุกทำเกมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้สกอร์เพิ่มนะหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัว แหมเล่นแผนน้ำมูแต่ว่าเกมนี้แทบจะไม่ได้เล่นบอลโยนเลยนะครับผมเล่นแต่จ่ายทะลุช่องแล้วก็ชิงวันทูนะครับ โอ้ลูกก็เลยจ่ายมาสวยนะครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับน่าเสียดาย เอาบุสเกตยังดักไว้ได้ ลูกุลิต โยนเปลี่ยนมาที่วานบิซาก้าวานบิซาก้าให้ลูกุลิต ลูกุลิตยังได้อยู่ลูกุลิต เปิดลูกนี้มาติดนะครับ มาที่ชาบี้โอ้ชาบี้หลอกสวยครับผม ไม่ถึงนะครับไม่ถึงโยนครับ โรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอส ยังเปิดไม่ได้ครับผม พีก่อนโยนมา ที่เอโต้แต่ไม่ถึงนะผมลูกุลิตยังได้อยู่ไหมลูกุลิตไม่ได้นะครับ บอลยังคุกคิกอยู่นะครับอ้าวแล้วอาจารย์เป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จบไปด้วยที่ผลสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้เราก็เก็บชัยไปได้นะครับ หลังจากอัปเดต re-rank นะครับเราก็มาเล่นให้หายคิดถึงกันหน่อยนะครับจริงๆผมก็ อัดเล่นมาแล้วนะครับแต่ว่าลงไม่ทันนะครับมัน re-rank ซะก่อนก็เลย มาทำคลิปอัดเล่นใหม่นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นโจเซ่มูรินโญ่ รอบสองนะผมตอนนี้แต้มผม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ